ขอนกกระจอกเทศ
เป็ด
ทั้งตรงจากออสเตรเลีย
วัว ไก่ต้ม
เอ๊ะ ปากไว้นิดนึง ปากขนาดนี้แล้วพาปากเข้ามันหมดไหว เสียเวลาจริงๆแล้วก็กระเด็นใส่ตากูอีก เดี๋ยว จะขอคุยธุรกิจก่อนเขา ตังก่อน
ให้ มันเอาเวลามันเดินอยู่อะ
เดี๋ยวดิ เงินต้องกลับมือนะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวบ้านจริงอะ แน่แน่ ไม่หรอกกำลังต้มกับแก้ม <laughs> ส่วนทางกันเลย <laughs>
เอาไว้ก่อนก็ได้
โอ้ สดสด
เดี๋ยวโพดค่อยให้ก็ได้
วงกางเกงพวกปลาดุมตัว แต่ไปวะพี่ไปวะ หรือปิดไปนะตามใจ ได้หมดนะผม
จะแหลกกี่โมงไม่รู้พี่นะ
เอาบอกจะคุยอะเอา ก็คุยธุรกิจกันเนี่ย จะให้ทำได้กับแก้มือ เออตังค์ยังไม่มีจะใช้อยู่ เดี๋ยวถามแม่จะ
ได้
พลิกแผงไง ขอเป็ดครับ
พะโล้ คอเป็ด พะโล้เป็ด เป็ดพะโล้
ไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ค่อยอยากเป็นแล้วคนดัง
ทำซ้ำทำซ้ำนี่เองอะ
กินได้ไม่ได้ออกไม่เยอะไหม นี่ไอ้นี่นะครับนี่ไอ้ ไอ้
อะไร
น้ำยาปลาพนุ่ม
พูดไปเลยเฮ้ยเนี่ย
ขัดไม่ได้เลย เออเอ็มจะหวาน กูเลี้ยงขดย้ายเลย จะดูก่อนด้วยว่า
นี่มึงไม่เอาเปลือกมะนาวออกนะ
เอาไอ้นี่ทำไมชอบรันสุดวะ มึงกาบางทีมึงก็ไม่เห็นว่ากูใส่ทุกครั้งอะ
ไม่รู้อะไม่ได้ดูอะ
ไปทำตามไม่ได้นะไปใส่ ไม่ได้นะ เป็นเกี่ยวตายเลย
อ้าวแล้วเวลามึงใส่ไม่ให้เหม็นเขียวอะ
มันก็กูมีสูตรไง มึงซิดมีครูหมูมีมันน่ะ
งั้นเหรอ
เออ
มันยองนะมึงนะเนี่ย
เออ ขาวเลย
เขาสายบอกทุกคนเมื่อกี้ว่าจะเป็นเสียอยู่นั้น กลายเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ไง
เดี๋ยวเกิด
แต่มันแข่งก็จะมาโลแล้วเนี่ย